สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมา รีวิวปืนคาบปลอกเกิดจากอะไรนะครับผม ง่ายๆเลย สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าปืนคาบปลอกที่เกิดขึ้นเนี่ย จากสาเหตุเรา จับปืนไม่กระชับ 70% ครับจับปืนไม่กระชับ จับปืนไม่แน่นพอ ปืนถึงคาบปลอก หรือว่าลูกกระสุนคาบปลอกลักษณะอย่างนี้นะครับผม เนี่ยฮะ จะเป็นลักษณะนี้ พอเรายิงไปแล้วเนี่ย ถ้าเราจับไม่กระชับใช่ไหม มันจะสะบัด สะบัดแล้วเกิดจาก คัดปลอกกระสุนไม่สุด เลยเกิดจากสาเหตุ รังเพลิงคาบปลอกไว้ลักษณะนี้นะผมอันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆนะ ผมไม่ได้ยิงให้ดูปลอดภัยนะครับปืนปลอดภัยไม่มีลูกกระสุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับเคลียร์นะฮะ เกิดจากลักษณะนี้นี่ครับ ลูกกระสุนที่เรายิงออกไปแล้วเนี่ย เราจับ ไม่กระชับนะฮะแต่ถ้าเราจับกระชับเนี่ย มือเดียวกระช่างหรือสองมือเนี่ย จะทำให้เกิดอาการปืนสะบัดน้อยลงนะครับผม ก็ลดอาการคาบปลอกลงได้ 70% นะครับ อยู่ที่สปริงด้วยแหละอยู่ที่ตัวปืนแต่หลักๆแล้วก็ประมาณนี้จะไม่ผิดเพี้ยนเท่าไหร่ นี่คืออาการของ ปืนคาบปลอกนะครับ เพื่อนๆก็ลองศึกษาดูเอาแล้วกันนี่นะประมาณนี้ ว่าจริงไหมหรือยังไงลองดูก็ได้ครับผมแต่ถ้าเกิดอาการนี้เกิดอาการ สันนิษฐานไว้ก่อนเลยเบื้องต้น จับปืนไม่กระชับนะฮะจับปืนไม่กระชับนะฮะเกิดจากการ คาบปลอกอย่างนี้นะครับผม ขอปิดเลขทะเบียนปืนไว้ก่อนนี่ฮะ นี่ฮะ ผมก็จะกระชากออกมานะ โอเคครับ ผมก็จะมารีวิวประมาณนี้ แบ่งปันความรู้นะครับผม เพื่อนสงสัยอะไรก็ ถามได้ผมก็จะตอบเท่าที่ผมตอบได้นะครับ อาจจะไม่ 100% นะครับแต่ผมก็ร่ำเรียนมาเท่านี้ เคยศึกษามาประมาณนี้ โอเคครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม